ค่ะวันนี้พี่ตั๊กก็จะมาขอแชร์ข้อมูลที่ฉีดยาวัคซีนเมื่อวานนี้แอสตร้าเซเนกาเมื่อวานนี้นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์ของใครๆได้บ้างไม่มากก็น้อย เมื่อวานฉีดตอนบ่ายสองโมงนะคะ ก็ทุกอย่างราบรื่นที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็ราบรื่นเรียบร้อยดีนะคะ กลับมาบ้านก็พยายามไม่ทำอะไรนะคะ เพียงแต่แต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะ ก็เราก็ทำอะไรปกติของเราขยับแขนขยับขา แต่อย่าไปนอนนิ่งๆนะคะ มันมีอาการหาวบ้าง นิดหน่อยนะคะ หาวแต่สามีเนี่ยเขาจะมีตึงๆตรงนี้นิดนึงแต่ ผลข้างเคียงเหล่านี้ก็ไม่ได้ถือว่ามากเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้านอนกันปกตินะคะ เราก็นอนมองหน้ากันไปมาเธอเป็นอะไรหรือเปล่า คุณเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ก็หลับได้ปกติจนกระทั่งถึงเช้าแต่ก่อนนอนทานพาราดักไว้เลยหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนนอน หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาก็โอเคนะคะ คุณหนุ่ยแข็งแรงไม่เป็นไร ตัวตัวพี่ตั๊กเองก็โอเคนะคะไม่เป็นอะไร แต่รุ่งขึ้นอยากจะแนะนำว่าควรจะพักสักหนึ่งวันนะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็เดี๋ยวพักครึ่งวันพอเดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศแหละ ก็ ยังไม่มีปัญหาอะไร ตื่นเช้ามาก็ทานพาราหนึ่งเม็ดนะ ทุกอย่างปกติดี แขนข้างนี้ที่ฉีดก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเลย มันก็มีตุยๆเรื่องปกติของการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าเราก็ขยับแขนได้เป็นปกติ แต่อยากจะบอกว่าขอให้ฉีดเถอะค่ะ ตอนนี้วัยนี้นะคะ วัยนี้กำลังไล่ฉีดกันหมดแล้ว แอสตร้าเซเนกาไม่ได้มีผลอะไร ถ้าถ้านะคะ อาจจะเป็นกับบางคน ถ้าคุณเตรียมตัวอย่างดี เช่นเขาบอกว่างดกาแฟชาต้องงดงดจริงๆนะคะ บางคนก็อาจจะไม่มีวินัยแอบบ้าง นอนสองวันนอนให้พักผ่อนให้เพียงพอเลยนะนอนจริงๆ อันนี้นอนเต็มที่เลย ตื่นมา วันนั้นรับประทานน้ำนะ ดื่มน้ำก็ลิตรเกือบลิตรครึ่งขวดใหญ่ๆเนี่ยทานเลยเต็มที่เลยนะคะ ทานให้เต็มที่แล้วพร้อมที่จะไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนนะคะ ทำแค่นี้ก็น่าจะโอเค เพราะตัวเองเตรียมแบบนี้แล้วทุกอย่างก็ราบรื่น ตื่นเช้ามาก็โอเค ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวจะรอคืนนี้ดูอีกวัน ถ้ามีอาการอะไรจะมาแชร์ แต่ถ้าใครเตรียมตัวขนาดนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่าโอ้ มีปัญหา มีผลข้างเคียง ก็ลองแชร์เล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ได้นะคะ ฉีดเถอะค่ะ อยากให้ฉีด เราจะได้ปลอดภัยกันไปด้วยกันนะคะ ค่ะ